เรือบรรทุก โรงเรียนเคหะชุมชนลาดกระบัง
ดี สวัสดีค่ะเด็กๆเคยเรียนเรื่องการจมและการลอยแล้วใช่ไหมคะ ใช่
ทดลองนำดินน้ำมันลงไปลอยแล้วสังเกตว่าจะลอยหรือไม่
โอ้โหอ้าวที่มันจมเพราะอะไร มันหนักใช่ไหมคะคุณครูก็เคยบอกแล้วว่าที่มันจมเพราะมันหนักทำไมมันถึงหนักเพราะ มันมีเนื้อของดินน้ำมันเต็มไปเลยไม่มีพื้นที่ว่างเลยดินน้ำมันของเรามันแน่นไปหมดเลยแต่ถ้าเราเอาดินน้ำมันเนี่ยมาทำให้เป็นแบนแผ่ออกมาแล้วสร้างเป็นเรือนะเอาอะตอมลองวางดูสิคะลูก
ไม่มา
ลอยไหมลอยไหม ลอย ใช่ไหม
ก่อนอื่นให้เด็กๆออกแบบเรือที่จะปั้นก่อนเลย มาดูกันว่าเด็กๆจะปั้นเป็นรูปทรงอะไรกันบ้าง
ของพี่อะตอมพี่อะตอมอยากได้เรือแบบยาว
สมมติว่า
ๆมา
ออกแบบเสร็จแล้วมาปั้นเรือกันเลย
ทำเป็นแบบกดแรงๆกดแรง
มาเป็นเรือแบบนี้ใช่ไหม เอาน้ำกระเถิบมาให้ก่อน
ก็งัดอันนี้ขึ้นมา ถ้าเป็นแอ่งเป็นกระทะเป็นถ้วยใช่ป่ะมัน
เอามาทำออกมาให้เป็นเรือเหมือนวันนั้น
เธออย่าเพิ่งยิ้ม
มาพี่เขียนให้อะตอม
จริงจริงมัน
อะตอม
ไม่ลอย
ได้เรือบรรทุกแล้ว ลองไปลอยกันเลย
นี่ได้แล้วเห็นไหม
หนูวาง
หนูลองวางค่ะ เอ้า ท้อง
หนึ่งสองสามลูกวาง
จะได้ไหม
ขั้นตอนฝึกสังเกตและแก้ไขปรับปรุง
ทำไมมันจมเพราะอะไรคะ
มันหนัก
เหรอลองทำดูที่ทำยังไง
ค่อยๆวาง
เรามองด้วยนะว่ามันทำไมถึงจมทำไมถึงจมคะ
มันหนัก
มันหนักลองทำใหม่ซิทำยังไง
ฝึกการคาดคะเน ให้เด็กๆนำลูกแก้วมาใส่ลงในเรือบรรทุก แล้วให้เด็กๆทายว่าเรือบรรทุกจะบรรทุกได้กี่ลูก
หนึ่ง เพื่อนช่วยนับด้วยเตรียมตัวค่ะ
หนึ่
หนึ่ง
ง
สอ
สอง
ง สาม สี่ ห้า
ขั้นตอนสุดท้าย สะท้อนความคิดเห็นเด็กๆ
ไม่มีอะไรคะ
ไม่มีรู
ไม่มีรูให้น้ำเข้า ใช่ไหมเด็กๆต้องสังเกตขอบเนี่ย ขอบเขาเป็นไงคะ
ขอบเป็นยังไงคะ ขอบเรือเป็นยังไง
ไม่มีที่รั่วเลยมันสูงเท่ากันใช่ไหมคะ